โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมในส่วนของเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 295 บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการหาเงิน Bitcoin ฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ตรงนี้ต้องย้ำว่าทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับในส่วนของการรับเงินนะครับเราสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินซึ่งผมเลือกใช้เป็น Bitkub ในการรับเหรียญคริปโตฟรีตรงนี้เนี่ยใครยังไม่มีกระเป๋า Bitkub หรือว่ายังไม่มีกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตเลยแนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินคริปโตกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการทำเงิน Bitcoin ฟรีล่าสุดนะครับผมทำเงินจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการหาเงินคริปโตฟรีมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ยังจ่ายเงินปกติเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของตัวเว็บไซต์นี้ตัวนี้เนี่ยทำฟรีนะครับสมัครฟรีไม่ต้องลงทุนเติมเงินสักบาทเดียวนะครับก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเราสามารถกดสมัครผ่านมือถือของเพื่อนๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนั่นเองเพราะว่าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือว่า Google นะครับแนะนำเป็นตัว Google Chrome นะเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับตรงนี้เป็นหลักฐานล่าสุดที่ผมใช้ในการถอนเงินออกไปนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ายอดที่ผมถอนเนี่ยตรงกันหรือเปล่าแล้วก็ได้เงินจริงหรือเปล่านะครับอันนี้คือยอดล่าสุดนะครับสถานะขึ้นคำว่าสมบูรณ์คือการถอนเงินแล้วก็ได้รับเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเงินคืนแบบนี้เนี่ยคือถอนไปแล้วนะครับถูกการยกเลิกนะครับคือในการถอนเงินเนี่ยอาจจะอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับมันก็เลยคืนคะแนนมาให้แล้วเราก็สามารถถอนใหม่ได้นะครับผมถอนเป็นเหรียญ BTC หรือว่า Bitcoin นะครับจำนวนที่ผมถอนเนี่ยอยู่ที่ 0.00030525 BTC นะครับอันนี้คือยอดที่ผมถอนนะตรงนี้เนี่ยเป็นอีเมลนะครับเมื่อเราทำการถอนเข้าไปที่ Bitkub นะครับเขาก็จะแจ้งอีเมลเข้ามาว่ามียอดเงินเข้ามาเท่าไหร่นะครับนี่ครับยอดตามนี้เลยยอดเงินตรงกันนะครับ30525 BTC นะครับผมเว็บไซต์ Faucet Crypto เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นได้นะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองเล่นดูก็สามารถสมัครลองเล่นดูได้เหมือนกันนะครับวิธีการทำเงินนะครับผมจะสอนแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับผมถ้าใครดูตั้งแต่คลิปที่1นะครับก็น่าจะเข้าใจวิธีการเล่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเล่นไม่ยากนะครับโอเคนะครับ Faucet Crypto เนี่ยจะเป็นการเล่นนะครับโดยการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับแล้วก็จะมีการทำแบบสำรวจด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับมีการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนด้วยนั่นเองการหาคะแนนนะครับคะแนนของเราจะอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็ในส่วนของยอด BTC ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับปล่อยให้มันขึ้นไปตามปกติเลยนะครับไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับเมนูแรกนะครับผมหน้าแรกเลยก็คือพร้อมเคลมนะครับ กดคำว่าพร้อมเคลมเนาะหรือว่าจะกดตรง Faucet Crypto ก็ได้ตรงชื่อเว็บไซต์นะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยจะมีการกดเคลมคะแนนนะครับทุกๆ30 นาทีนะครับกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เนี่ยจะกดรับคะแนนได้นะครับครั้งละ 42 คะแนนจุด22 คะแนนนะครับวิธีการทำไม่ยากนะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็รอเวลาด้านล่าง แล้วก็แก้แคปชั่นตามที่เขากำหนดไว้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับเรียงข้อความให้ถูกต้องนะว่าตัวไหนเนี่ยมันขึ้นก่อนนะครับแล้วก็กดเรียงแบบนี้เลย จากนั้นเนี่ยกด get reward ด้านล่างนะครับจากนั้นเนี่ยก็รับคะแนนได้เลยนะครับรอเวลาอีก 30 นาทีถึงจะทำการกดต่อได้นั่นเอง ต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าเยี่ยมชมทุกวันนะครับก็คือกดได้วันละ 1 ครั้ง ก็คือการเหมือนกับการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 21 คะแนนจุด88 คะแนนเนาะกดเรียกร้องได้เลย ได้รับเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับปรากฏที่เมนูที่ 2 ได้เลยฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้จะเป็น PTC โฆษณานะครับเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับมีทั้งหมด 14 เว็บไซต์ณตอนนี้นะครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับแต่ละคนก็อาจจะขึ้นมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าของผมนะครับตรงนี้มี 14 เว็บนะครับอาจจะได้รับคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ 531 เหรียญทองเนาะคะแนนที่เราจะได้รับนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการทำนะกดคำว่าดูนะครับกดดูปุ๊บนะครับเราก็รอเวลาด้านล่างนะครับพอเวลาครบแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่า continue นะครับกด continue นะครับผมกด get reward ก่อนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของโฆษณานะครับจากนั้นเราก็รอเวลาพอเวลาครบแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่า continue ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะครับผมพอมันขึ้น continue แล้วเราก็กดได้เลยนะแค่นี้เราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับต่อมานะครับผมในส่วนของแบบสำรวจนะครับตรงนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจของเว็บไซต์ CPX นะครับสำหรับใครที่เคยทำเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะฮะก็สามารถมาทำเพิ่มเติมตรงนี้ได้ มันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผม 3,000 4,000 8,000 ก็มีนะกดเข้าไปทำได้เลยตามความชอบนะครับต่อไปก็จะเป็นการรวมนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์ต่างๆ รวมไปถึงการติดตั้งดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆ ที่เราสามารถทำได้จากเว็บไซต์ BitLab นะครับตรงนี้กดนำทางเข้ามานะเราไม่จำเป็นต้องทำแบบสำรวจอย่างเดียวก็ได้นะครับเราสามารถเลือกทำเป็นในส่วนของการติดตั้งเกมต่างๆแอปต่างๆ ได้หมดนะครับจะเป็น Android นะครับ iOS ก็มีนะครับผมแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกทำได้ตามความสะดวกและก็ความถนัดของเพื่อนๆได้เลย นี่คือการทำคะแนนฟรีนะครับมีหลายเว็บไซต์นะเรากดนำทางเข้าไปทำได้เลยนะครับเมนูต่อไปก็จะเป็นความท้าทายนะครับในส่วนของระดับเลเวลของการใช้งานของเว็บไซต์นะมีตั้งแต่ระดับ 50 ถึงระดับ 800 นะครับถ้าเราถึงระดับไหนเนี่ยเราสามารถมากดรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับแค่นี้เลย การตลาดนะครับผมตัวนี้จะเป็นการขายไอเทมที่เรามีอยู่นะครับที่ได้รับจากการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นอัญมณียาแหวนทองแหวนเงิน แล้วก็สร้อยข้อมือนะครับรายการสิ่งของนะครับเราก็มาดูได้ว่าเรามีรายการอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถนำไปขายเป็นคะแนนได้นะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ้างอิงนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเองว่า จะทำอย่างไรในการแนะนำเพื่อนนะ ต่อมาการถอนเงินนะครับ ก็กดมาที่คำว่าถอนนะครับ ในการถอนเนี่ยมีสกุลเงินคริปโต 17 เหรียญนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไร ถ้าเหรียญไหนขึ้นคำว่าถอนสามารถถอนได้ แต่ถ้าเหรียญไหนขึ้นคำว่าสินค้าหมดแบบนี้นะครับ เราจะต้องรอเจ้าหน้าที่หรือว่าแอดมินของเว็บไซต์นะครับ เติมเหรียญเข้ามายังระบบเข้ามายังในเว็บให้เราถอนนะ ถ้าเหรียญไหนขึ้นปรับปรุงหรือว่าซ่อมบำรุงเนี่ยเราก็ต้องรอนะครับ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะถอนไม่ทันเนาะเหรียญหมดก่อนนะครับ เราก็สามารถเลือกถอนได้นะครับ ถ้ามันขึ้นเราก็เก็บสะสมเพิ่มได้ วิธีการถอนเงินก็กดเข้าไปที่คำว่าถอนนะครับ แล้วก็ดูว่าเหรียญนี้ใช้ขั้นต่ำในการถอนเท่าไหร่ อย่างเช่น Bitcoin ใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5,900 คะแนน บวกค่าธรรมเนียม 100 นะครับ ก็ต้องเป็น 6,000 เนาะ เวลาเราจะถอนเนี่ยเราจะต้องมี 6,000 นะครับ Bitcoin Cash นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 1,500 นะครับ Dogecoin ก็ 1,500 Litecoin ประมาณ 1,500 นะ เรากดดูได้เลยถ้าเราจะถอนเหรียญอะไรเนี่ยเราก็กดดูก่อนได้นะครับว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ผมจะถอนเป็น Bitcoin นะครับ ในส่วนของที่อยู่เนี่ยเราก็เอาลิงก์กระเป๋าจากกระเป๋าไหนก็ได้นะครับที่เป็นลิงก์ของ Bitcoin เนาะผมเลือกใช้เป็นBitkub นะครับผมก็เข้ามาที่ Bitkub แล้วก็กดไปที่ฝากเหรียญนะแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าไปนะครับคัดลอกไปเลย แล้วก็เอามาวางลงในช่องนี้นะครับถ้าใครเคยถอนแล้วมันจะบันทึกไว้ให้ กดแก้ captcha นะครับแล้วก็กดถอนเงินได้เลย ถ้ามันขึ้นติ๊กถูกแล้วเนี่ยเราก็กดถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันแจ้งว่าในการถอนเงินเนี่ยคืออย่าห้ามมีเศษนะครับเราก็ต้องปัดยอดนะ ห้ามใส่จุดทศนิยมนะครับในส่วนของคะแนนเนาะให้เราใส่จำนวนเต็มนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดต Faucet Crypto นะครับใครที่ยังทำอยู่ก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองสมัครทำดูได้นะฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ